สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรื่อยเปื่อยสตูดิโออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะออกมาพูดเกี่ยวกับช่วงนี้มีคอนเทนต์สุดฮิตอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือการรับประทานปูนาดิบนะครับผม ไม่ว่าจะเอามาก้อย หรือว่าจะเอามาโรยในส้มตำนะครับผม ปูนาเป็นๆเลยนะครับผม ไต่กันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่นะครับผม ด้วยความเป็นห่วงจากเรื่อยเปื่อยสตูดิโอนะครับผม ก็อยากจะขอบอกว่ามันอันตรายนะครับผม เพราะว่าในปูนาดิบน่ะมีทั้ง 1. พยาธิใบไม้ตับ 2. พยาธิปอดหนู 3. ปรสิตต่างๆ 4. พวกไข่ปลิงอะไรพวกนี้นะครับผม มันจะอยู่ในปูนาดิบๆนะ ถึงจะล้างจนสะอาดแล้ว แต่ถ้ามันยังดิบอยู่ เจ้าพวกนั้นมันก็ยังอยู่นะครับผม แล้วเมื่อเรารับประทานเข้าไปนะครับผม ถ้าไม่เป็นไร มันก็ดีครับ ถ้าไม่เป็นไรมันก็ดี แต่มันสะสม แล้วถ้าเกิดมันเป็นขึ้นมานะครับผม พยาธิปอดหนูอยู่ที่ไหนครับ อยู่ในปอด พยาธิใบไม้ตับอยู่ในตับ ปรสิตต่างๆ ซึ่งเราไม่รู้นะครับผม เชื้อแบคทีเรีย เชื้ออีโคไล เชื้อโรคฉี่หนูนะครับ อยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็อยากจะขอวิงวอนนะครับผม ให้เพลาๆลงหน่อยนะครับผม มันอันตรายจริงๆนะครับผม ผมเชื่อครับว่าครีเอเตอร์ทุกคนหรือว่าคนทำคลิปทุกคนนะครับผม มีความสามารถนะครับผม ไม่จำเป็นต้องทำคลิปแนวนี้ก็ได้ ทำอาหารชนิดอื่นน่าอร่อยก็เยอะแยะนะครับผม ทำกับข้าวพื้นถิ่นของท่านที่มันน่าอร่อย ที่มันสุกแล้ว สุกสุขลักษณะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมว่าพวกท่านทำได้ พวกท่านเก่ง พวกท่านไม่จำเป็นต้องมาทำร้ายตัวเองด้วยการกินของดิบๆนะครับผม มันอันตรายนะครับผม ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับผม ก็ด้วยความห่วงใยนะครับผม ด้วยความเป็นห่วงจากเรื่อยเปื่อยสตูดิโอครับ ทุกๆคน ทุกๆคนเก่งนะ อย่าไปทำเลย มันอันตรายต่อร่างกายนะครับผม เกิดมันขึ้นสมองขึ้นมาเงี้ย ติดอีโคไล ติดฉี่หนูขึ้นมาเงี้ย มันพยาธินะครับผม มันอันตรายนะ มันอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้นะครับผม ก็บายบาย ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ